ครับวันนี้ครับมางานนี้ครับเป็นไงบ้าง
ครับผมวันนี้นะพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมเอ่อเฉลิมฉลองงานในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเรากันที่พวกเราได้แบบเตรียมมาให้นะครับผมแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับผม
จากที่เดินดูเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้จะบอกว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยงามมีของมากมายให้ช็อปกันมากมายนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่เซ็นทรัล at แฟชั่นไอแลนด์เยอะกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเซ็นทรัลเราจะนึกถึงอะไรแต่ละคนที่เราโตมาด้วยกัน
ไอติม
เออเออ
ร้านอาหาร
เออผมคิดถึงแหล่งแฟชั่นเสื้อผ้า
เออเริ่มแล้ว
ผมนึกถึงแหล่งเทคโนโลยีครับ
ผมคิดถึงโซนอ่าโซนที่ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อ่า
พอพอชอบ
อ่า
อ๋อผมนึกถึง Family Time ครับ
อ่า
ผมนึกถึงของใช้ในบ้านทุกชิ้นเลยครับ
ฝั่งนี้จะเปลี่ยนไหมจะเป็นไอติมไหมเราจะเปลี่ยน
ไอติม
ไอ้วันนี้ก็วันนี้ก็แบบมาโชว์แบบเต็มให้แฟนๆได้ดูเป็นไงบ้างเป็นบรรยากาศกลับไปครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ที่มีคนรอพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่มาเจอกับพวกเรานะครับผมก็หวังว่าจะได้รับความสุขและความสนุกกลับไปนะครับผม
ใช่เราต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเพราะวันนี้เนี่ยเวทีเป็นสามร้อยหกสิบ
ใช่
เราได้เจอแฟนคลับเห็นหน้าเห็นตาแบบรอบเลยครับผม
ปกติ ATLAS จะสามารถโชว์ได้ทุกเวทีเลย เวทีเล็กเวทีใหญ่เวทีแบบหมุนอะไรก็ได้หมด
ก็ครับ
พยายามพยายาม
สามารถ
สามารถครับ สามารถครับ
จริงๆมันลำบากมาด้วยความที่เหมือนเวทีมันจำกัดมาแล้วด้วยความจำนวนสมาชิกเรา
ไม่ลำบากครับ
ผมว่าเป็น
ATLAS สามารถทำได้
เออเป็นความท้าทายมากกว่าผมว่ามันก็สนุกของเราด้วยเนาะแบบว่าเอ้ยจะดีไซน์ไงให้แบบเข้ากับเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีกังวลไหมเต้นอยู่แล้วก้าวพลาด
กังวลครับ
ใครกังวลสุดเวลาเต้นเพราะว่ามันต้องแบบว่าหมุนเราต้องเดินตามหมุนไปด้วยเท้าเราเอง
ใช่ครับก็
ด้วยเวลาด้วยอะไร
ก็จะเป็นการเน้นทำให้เต็มที่ครับบนเวทีถ้าถ้าพลาดปั๊บเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าอ่ะพลาดละอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราต้องเต็มที่ทุกทุกวินาทีครับ
จะมีส่งซิกเข้าหากันนิดนึง
ซึ่งว่าพี่ผมว่ากำลังจะแย่ละช่วยผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไป
ให้ฝากก่อนเชิญชวนเหมือนเซ็นทรัลที่แฟชั่น
มาหน่อย
ครับผมเชิญชวนทุกคนมา Central at Fashion Island นะครับผมก็อย่างที่เห็นก็น่าเดินมากเลยครับผมก็ถ้ามาก็ก็ฝากมาด้วยนะครับผมก็ที่ดีๆอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้วันนี้ก็เซอร์ไพรส์แฟนแบบมาโชว์เพลงใหม่ครั้งแรกด้วย
ครับผม ก็เป็นครั้งแรกของการโชว์เพลงใหม่ของเราเลยครับ I Got That Magic ครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อยไป สอง วัน
วันครึ่งวันครึ่งอ่ะวันครึ่ง
วันครึ่งก็ได้
แล้วสองแล้ว
อ๋อสองอ๋อสองแล้วสองแล้ว
สองวันแล้ว ก็ล้านกว่าแล้วครับ
เฮ้ยเลยอันนี้คือบอกหรืออะไร
หมายถึงว่าบอกว่าเออล้านกว่า ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ที่ชอบที่ชอบในผลงานของเรานะครับผมแล้วก็ผลงานชิ้นนี้พวกเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะแบบจะชอบกันมากๆ แล้วก็เต้นตามกันได้นะครับ
เต้นง่ายมาก
ง่ายครับ
ครับ
สบายสบาย
จริงๆอ่ะใช่จริงๆ อยากจะฝากมาให้ดูแบบว่าเอ่อในงาน fest อื่นๆเผื่อเพลงเนี้ยจะมีอะไรที่มันใหม่ขึ้นเพราะว่าวันนี้เราก็ปรับมาตามเวทีด้วย
มันมันเกินคาดที่เราคิดไปไหมว่าวันวันวันกว่าๆไปล้านวิวทะลุไปแล้วทะยาน
เกิน
เกินเกิน
ครับ
คือ
เกินไปไกลเลยครับ
สถิติสถิติของ ATLAS เลยนะครับ รู้สึกแบบภูมิใจตัว ALIZ ทุกคนมากๆขอบคุณมากๆครับผม
จริงๆแค่แค่มีคนชื่นชอบในเพลงพวกเราแล้วก็รู้สึกว่า success แล้วครับผม
ไม่งั้นที่มาของเพลงเป็นยังไงบ้างที่มา
เริ่ม
ที่มาเพื่อนเป็นไง
ไป
ของเพลงนี้เหรอ
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกของปีนะครับ ก็กลับมาด้วยแนว Hip Hop Electronic นะครับผมก็เพลงนี้ก็เนื้อหาก็คือเราจะใช้เวทมนต์มาสะกดเธอให้เป็นของเรา
แต่ได้อ่านคอมเมนต์นะคนก็ชมว่าเราโตขึ้นเก่งทุกอย่างแบบ perfect
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ก็เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อไปของพวกเราในปีนี้ด้วยนะครับผม
อะไรในส่วนของท่าเต้นล่ะท่าเต้นเป็นยังไงบ้าง
ยากครับ
อันนี้บอกใครบอก
แต่บอกง่าย แรก ๆ ก็จะยาก
แรกๆก็จะยาก
ง่าย
ถ้าทุกคนอยากเต้นตั้งตั้งใจซ้อมมันก็จะง่ายเอง
เออ
เอ๊ะมันโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่
Challenge
มาแล้วครับเริ่มลงแล้วครับวันนี้
แล้วอ๋ออยู่ดีก็ไม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
คือเราตั้งใจบุกตลาดเพลงอินเตอร์ไหมคะ
มีมา
ครับผม
ครับผมก็จริงๆในทุกเพลงครับเราอยากจะให้ทุกคนทั่วทุกมุมโลกอยากให้พวกเขาได้ฟังเพลงของเราอยู่แล้วก็ไม่ได้เชิงว่าเจาะจงเอ้ยเจาะจงครับผม แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้รับฟังมันอย่างแบบชอบมากๆ แล้วก็เราตั้งใจกับทุกชิ้นงานมากๆเลยครับ
ครับผมด้วยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพวกเรา ATLAS เป็นนักสำรวจเนาะเราก็อยากพาทุกคนไปสำรวจในแบบในมุมมองต่างๆของพวกเราแล้วก็ไปสนุกไปกับพวกเราครับผม
อยากจะ
ทำเพลงภาษาอื่นบ้างไหมคะนอกจากภาษาไทย
ภาษา
ต้องรอดู
ครับต้องต้องรอดูครับผมใช่
ตอนนี้ต้องโฟกัสเพลงนี้ก่อน
จะบอกเลยว่าปีนี้สนุก
อ่าปีนี้สนุก
แต่เราต้อง keep หลักไทยแหละเพราะเราเป็น T-Pop ไง
ใช่
อาจจะอาจจะมีบ้าง
อ่าผสมผสาน
ไม่ว่ากัน
แต่อย่าง ATLAS ก็ทำให้ T-Pop มันสนุกมากขึ้นนะ
ครับผม
ขอบคุณมากมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แต่อย่างเพลงนี้หลายคนก็โฟกัสเรื่อง costume เราภาพนิ่ง
ครับผม
มันแต่งยากมาแต่ละคนเพราะดูแต่ละคนคือขนมาแบบว่า
ของผมง่ายสุดเลยครับ
แหมแต่ชิ้นเดียวเสร็จ
เดี๋ยวเราเข้าทีนี้เอาคนอื่นก่อนไป
อ๋อ
แต่ละคนเพราะว่าชุดมันค่อนข้างที่จะ prop แน่นมาก
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มจากไหนก่อน
ของผมเอ่อประมาณสามชั้นครับ ก็คือมีเป็นเสื้อตัวยาวข้างในแล้วก็เสื้อกั๊กใช่ไหมแล้วก็ต้องผูกผ้าอีก แล้วก็ผมไปทำเล็บมาด้วย
อืม
ให้ให้เข้ากับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รองเท้าบูทสูงเพื่อให้อาจจะสูงเท่าเพื่อนหน่อย แล้วก็ยังไม่พอแล้วเติมหมวกให้สูงขึ้นอีก
พี่สามชั้นผมสี่ชั้นนะฮะ
เออยังไงแทนว่าไป
เสื้อกล้ามชั้นหนึ่ง
เออ
เสื้อสีแดงอีกตัวหนึ่งเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีขนนกด้วยครับผม
แล้วตอนเต้นถอดไหม
ถอดครับ
พี่ไม่ได้ถอดเลย
เฮ้ยใช่ประมาณอะไรครับผม
ของผมจะบ้าผมเป็นไง
ผมชั้นเดียวครับ
เออ
แต่มีผ้าพันคอ เป็นจอมโจรปล้นใจ
เฮ้ย
เป็น เป็นจอมโจรปล้นใจ เป็น feel น้อยแต่มากแต่ผมว่าเข้ากับผมดีครับ
อ่ะไปเที่ยววิทย์เลยอ่ะถ้างั้น
สามชั้นสี่ชั้นพี่ไม่ต้อง ของผมนี่เป็นสิบชั้น ไม่ใช่เสื้อผ้านะ วิกผมอะ
อ๋อ
ต่อตั้งแต่ตีห้า
เออ
เจอกี่โมง
ฮะโอ้ได้ถ่ายก็เย็นเลยอะพี่ก่อนจะถ่ายก่อนจะต่อเสร็จ ของผมนี่มีความมาเป็น feel แบบนักมายากลแบบผมยาวยาสระผมเข้าได้ยังเดี๋ยวครับ
เอ่อถ้ายาสระผมเข้านี้ก็ต้องเป็นอาหารนกเข้าผม ก็จะเป็นชั้นเดียวครับ แต่ว่าจะเป็นคอนเซปต์นกครับผม
เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์อย่างนี้เลยนะพ่นไฟได้ด้วย
พ่นไฟ
ใช่ครับผม แต่ก็จะไม่ไหม้นิดนึง
อ่า
สีดำเป็นอีกาครับเอ่อก็เยอะ
ตามแม่
แม่ผมชื่อนกครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
อ๋อครับผม
ไม่รอไม่รอพี่ไม่รอพี่ไม่รอ
อ๋อครับผมก็บอยอยากโบยบินกับเอลิสบ้างครับ
เออ
ถูกถูก
โอเค
อ่ะพี่เจครับ
ครับของผมเอ่อชั้นเดียวครับ แต่ว่าผมมีชุดเกราะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ก็ชุดเกราะเพราะว่า
ก่อน
เราเป็นเหล็กเราสามารถไขแบบทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นล็อกเป็นเซฟ เป็นประตูบ้าน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วไขหัวใจผมได้เปล่า
พี่ไขไม่ทันแล้วมั้ง
เปลี่ยนเรื่องครับมาเรื่องนี้
ช้อปปิ้งจะรีบช้อปปิ้งเมื่อกี้
อ่า
อ่ะถึงเราแล้ว
อ่ะพี่จู
ชุดเรามันยังไงบ้าง
เบาๆเบาๆ
มันหนักใจตรงไหน มันหนักใจที่ชุดหรือหนักใจที่ body เรา
มันหนักใจที่ body ผมนี่แหละครับนี่เอาตัวเอาตัวกดดันกดดันมากครับ
คือคือเขาว่าเพลงก่อนๆอ่ะเขาจะบ่นตลอดว่าแบบถ่ายแล้วก็เต้นแล้วก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่บ่นเลย
ไม่บ่นเลย
เย็นสบาย
เดินพิ้วอยู่กลางกอง
ก่อนถ่ายมันต้องมีการฟิตการอะไรก่อนไหมก่อนถ่าย
ก็ก็ strict พอสมควรครับผมก็รู้สึกว่าคืออยากให้ผลงานชิ้นนี้ออกมา perfect ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ enjoy ไปกับพวกเรามากที่สุดครับผมเราก็เลยต้องแบบต้องต้องเคร่งกับตัวเองนิดนึงครับผม
อืมเขินนะเวลาคนแชร์รูปเราในเซตนั้น
เขินครับแต่แต่เอาจริงๆนะคือผมอ่ะผมก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจตัวเองอยู่พอสมควรครับ
เออต้องงี้
ถูก
ไม่ไม่ด้วยความว่าเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนใช่ใช่ใช่ก็เลยก็เลยนานๆทีเราได้กลับมาใช้ภาพนั้นกลับมาเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แต่ว่าอยากฝากเพลงครับ
เออ
ทุกคนไปดูเพลงนะครับอย่าอย่า
โฟกัสให้ถูกต้องเนาะ
ครับผมดูเพลงครับดูเพลง
แล้วจะเห็น costume นี้บนคอนเสิร์ตใหญ่ของเราไหม
อืมอันนี้ก็ไม่ทราบครับ
ไอ้ก็ยังไม่ทราบ
เอ๊ะเอ๊ะถามอีกแล้ว
ไม่ทราบคือ
รอติดตามได้ใน official ของเรานะครับผมเอาเอาจะบอกว่าเร็วๆนี้เราเราจะมีอัปเดตมาให้ทุกคนได้ได้ทราบกันครับผม เร็วๆนี้ครับ เราติดตามไปโฟกัสเอาเอาตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนไปไปปั่นวิวกันก่อน เออ
กี่ล้านถึงจะ spoil
กี่ล้านนะครับ เอาให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
อ่า
ไม่แต่ว่าอยากให้ทุกคนชอบกันครับ คือคือคือไม่คือไม่กดดันกันเลยแล้วก็ชอบชอบชอบผมใช่ไหมครับ
แล้วแผนงานปีนี้วางไว้กันยังไงบ้างคะ
ในงานปีนี้แหละครับ ก็เอาตรงเราเราวางทีมหลังบ้านไว้อย่างแน่นมากครับเพราะพี่ก็ทำงานกันหนักมากเพื่อให้ปีนี้มันออกมาอย่างดีที่สุดครับผมอยากให้ทุกคนได้อิ่มกันผมว่าปีนี้ทุกคนน่าจะอิ่มกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผม
ดูจากขอบตาทีมงาน
อย่างอย่าง ATLAS เป็นเหมือน
ถามเรื่อง musical ของ ATLAS มีใครคุณสามคนเนาะ
ใช่
อ๋อละครเวทีใช่ครับนิทานหิ่งห้อยนะครับผมก็จะมีผมพี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผมใช่ก็จะรับรับบท
ยัง
ยังไม่บอก
แน่
คนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ รอติดตามนะครับ
ใช่
ขั้นตอนไหนแล้วคะ
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นไปนะครับว่ามีอ่า first read ไปกับอ่านักแสดงทุกๆท่านนะครับ ก็ระหว่างทางก็ ATLAS ก็ทำงานไปด้วย ส่วนเราก็อาจจะมีเริ่มเข้าเวิร์กช็อป
ใช่
เริ่มเข้าสู่กระบวนการของอ่าละครเวทีมากขึ้นครับ
ใช่ เตรียมตัวเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะมีอัปเดตมาให้ทุกคนเรื่อยๆแหละครับ
อย่าง ATLAS เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้กระแส T-Pop มาแรงพวกเรามองว่า T-Pop เนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้ยังไงบ้างคะ
โอ้เอาจริงๆผมว่า T-Pop เป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยวงเดียวครับจริงๆทุกวงช่วยกันมากๆ แล้วก็เราเรารู้สึกดีใจมากที่ community T-Pop เรามันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทุกวันนี้ก็คนหันมาฟัง T-Pop มากขึ้นเพราะเราช่วยเหลือกันมากขึ้นก็ดีใจมากๆครับผม
เขาบอกว่า T-Pop เหมือนแบบพอครอบครัวใหญ่เนอะแบบเหมือนพวกเราเหมือนชอบแบบเขาเรียกอะไรนะ support ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเวลาไปเจอวงวงอื่นอ่ะเหมือนเจอพี่น้องเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็สนิทกันหมดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกเหมือนแบบเป็นวันรวมญาติอ่ะเวลาเรา
ใช่ใช่ใช่
เออเหมือนได้เจอญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับผม
อ่ะปีนี้เนาะเดี๋ยวมีพวกรางวัล
ครับ
รับรางวัลต่างๆอย่างเงี้ยของเรามีชื่อเข้าชิงในหลายที่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เอาจริงทุกทุกรางวัลที่เราเข้าชิงเราเราดีใจก็ขอบคุณหมดครับ อย่างอย่างที่บอกไปว่าจริงๆตอนเราทำงานเราไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเราต้องต้องได้รางวัลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราหวังว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็คนชอบก็ดีใจแล้ว แต่ว่าการได้รางวัลผมว่าเป็นผลพลอยได้มากกว่าเนาะว่าแบบเอ้ยยังไงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันให้กำลังใจพวกเรานะครับผมทำให้เรามีวันนี้ครับ
ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยครับสุดท้ายฝากขอบคุณแฟนแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ของเราด้วย ดูเยอะๆอ่ะมาเลย
ครับผมฝากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เอ่อคอย support พวกเราเสมอมานะครับ ทั้งในในทุกๆเรื่องนะครับ ผมยังไงก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับพวกเราสัญญาว่าปีนี้เราจะมีอะไรมากมายหลายอย่างมาให้ทุกๆคนได้ติดตามกันนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
สิบล้านวิวจะทำอะไรให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ยเออห้าล้านก่อนเลยค่ะห้าล้านสิบล้านอะไรเงี้ย
เออ
เอาจริงเราถือเคส ค่ายเราถือเคส
เฮ้ยอันนี้จริง
ใช่เอาจริงพูดจริงถ้าเรามีอะไรแบบยิ่งใหญ่มากเราอาจจะยังไม่เราไม่สามารถพูดได้จริงเราต้องแบบ
ต้องรอถึงทีเดียว
ต้องรอถึงเดียวรอเซอร์ไพรส์ทีเดียวเราถือเคสเราถือเคสเลย spoil มากไม่ได้ไงเนี่ยแหละเหตุผลเนี่ยแหละ ไม่ได้ปิดบังเราถือเคสเราถือเคสเรามีอะไรจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์ดีกว่า
อยากรู้ว่ากดไปดูเยอะๆดูดู
อ่า
เยอะๆโอเค เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.